ถึงแล้วครับ อีกหนึ่งสถานที่สำคัญบนเกาะลัดอีแท่นแห่งนี้นะครับ ก็คือที่นี่เลย พิพิธภัณฑ์วิถีชีวิตชุมชนบ้านคลองผีเสื้อครับ ภายในนั้นเนี่ยก็จะมีของเล่นโบราณเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ นี่ครับ ผมหางตาผมเห็นพอดีฮะ ตามมาดูครับ
จ้าเชิญได้เลยจ้า
นี่คือไอศครีมส้มโอครับคุณผู้ชม และไม่พอมีนี่อีกครับ ไอศครีมข้าวกล้องกข43ครับคุณผู้ชม
ตัวนี้เป็นไอศครีมส้มโอจ้ะเป็นไอศครีมแบบเชอร์เบตถ้าอยากได้รสสัมผัสเพิ่มขึ้นก็ตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้จะเป็นพริกเกลือ
พริกเกลือ อันนี้คืออะไรฮะ
ใช่จ้ะพริกบ๊วยจ้ะ
เปรี้ยว <laughs> อร่อย
จ้ะ
พอยิ่งจิ้มก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งเลยผมว่า
จ้า
หลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆผมว่าน่าจะชอบ ถ้าหากคุณผู้ชมนะฮะอยากจะมาทานไอศครีมส้มโอ หรือไอศครีมข้าวแบบนี้นะครับ มาที่นี่เลยฮะ มาซื้อได้ที่วิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวไร่ขิงนี่เองครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในบริเวณของพิพิธภัณฑ์วิถีชีวิตชุมชนคลองผีเสื้อแล้วครับ แล้วก็ที่อยู่ข้างๆผมนี้นะฮะก็คือลุงพนมเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั่นเองครับ สวัสดีครับลุงพนมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงฮะขึ้นชื่อว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยต้องมีของแปลกๆแน่นอน แต่ว่าพิพิธภัณฑ์ของลุงเนี่ยเก็บอะไรบ้างครับ
พิพิธภัณฑ์ของผมก็เป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์เล่าเรื่อง
ครับ
ของความเป็นมาของคนเกาะลัดอีแท่น
คุณผู้ชมนี่ไม่ใช่แส้นะครับ นี่คือเชือกหนังควายฮะที่คนโบราณเนี่ยเขาใช้แทนเชือกไนล่อนในปัจจุบันนะฮะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยนี่ก็คงเหนียวสุดแล้วแหละคำว่าเชือกหนังควายเนี่ยไม่ได้เปรียบเปรยว่ามันเหนียวเหมือนหนังควายนะฮะแต่ทำจากหนังควายเลยจริงๆ
หนังควายจริงๆ
ที่อยู่บนมือลุงนี่อะไรนะฮะ
ตะเกียงฮะ ตะเกียงฮะตะเกียง
ตะเกียงเหรอฮะ
ตะเกียง
เดี๋ยวตะเกียงทำไมหน้าตาของมันตะเกียงเป่ายุงเป่ามดจุดให้แสงสว่างก็ได้
นะเอาก็ว่าตรงนี้เป็นมดขึ้นกันแล้วกันนะมดขึ้นนะ
สมมติตรงนี้มดขึ้น
มดขึ้น
ผมหลบมาอยู่ด้านหลังแล้ว เอ้ย
หรือจะใช้ไปกินข้าวในครัวเรือนไปไงก็แต่ก็ได้มันสะดวก
อ๋อมันสว่างก็เดินถือไปอย่างนี้เลย
มันมีพอบังเอิญว่ามีไอ้นี่ถือได้
ในนั้นใส่อะไรลุง
นี่คือน้ำมันก๊าซฮะ
น้ำมันก๊าซเหรอฮะ
น้ำมันก๊าซ โอ้โหเข้าแล้วล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้สุดยอดโอ้นี่เจ๋งมาก
<laughs> เออ
ลุงพนมครับเครื่องที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้านี้เนี่ย คืออะไรกันแน่ฮะคือเครื่องแต่หน้าตาเขาดูเหมือนกังหันเลยอะฮะ
ของใช้เขาเรียกรหัสชกมวย
รหัสชกมวยอะฮะ
ไอเหตุที่เรียกรหัสชกมวยเพราะว่าพอมีการใช้ก็แล้วเหมือนกับคนชกมวย
อ๋อหน้าตาเหมือนคนชกมวยเหรอฮะ
ใช่ใช่ฝรั่งเรียกว่า boxing
boxing เหรอฮะ
<laughs> รู้จักใช้กันมาตั้งสมัยรัชกาลที่3สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวคือเขาจับจากการพิพากษา
ครับ
คนเบลข้อหนึ่งว่าให้มันผู้นั้นไปถีบรหัสเข้านาหลวงคือว่าคนทำผิดนะ
แล้วเขาใช้ยังไงครับลุงมันถึงเป็น
เดี๋ยวจะนั่นให้ดู
boxing เป็นชกมวยได้
boxing ฮะไอ้ นี่นะ สมมุติว่าน้องเป็นคลองผีเสื้อไอ้นี่เป็นสวนส้มหรือว่าทำนา
ครับ ครับผม มีน้ำออกมา
มีน้ำสิฮะต้องมีน้ำทำจริงๆกันนะจริงๆฮะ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 
อ๋อคือเป็นกังหันวิกน้ำลูกแบบนี้แล้วดูท่าครับคุณผู้ชมดูท่าดูท่านี่
ฮะฮะ
มันชกมวยนี่เอง
ชกมวยฮะชาติชกมวย
อ๋อเป็นท่าชกมวย
ก็ขวาซ้ายขวาซ้ายอ่ะนะ
อุ้ยเหนื่อยไหมลุงงี้
ไม่เหนื่อยฮะไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหรอ
มันเป็นภูมิปัญญาของคนไทยเราที่เราควรจะ ภูมิใจ
ด้านนี้ใช่ไหมลุง
ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยฮะมวย
ซ้าย ซ้ายโหทำไมหมุนอ๋ออย่างนี้
นั่น อีกหน่อยเร่ง speed
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
ฮะ
อ๋อ
โอ้
ก็ใช้งานง่ายนะลุงนะ
ได้ฮะงานง่ายฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองเอาล่ะนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะเมื่อกี้เราเดินผ่านมาเนี่ยเรายังเห็นว่ามีของใช้ของโบราณของวิถีชุมชนนั้นในเกาะแห่งนี้เนี่ยมีอีกเยอะแยะเลย
อีกเยอะฮะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะมาชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ลุงมีเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างไหมฮะลุง
ไม่ ต้องเสียฮะพิพิธภัณฑ์ของผม
ฮะ
ยินดีเปิดทุกเวลาฮะทุกเวลาถ้าหากว่าท่านมานะฮะ
ครับ
ยินดีต้อนรับฮะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณลุงพนมมากนะฮะที่มาเปิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วก็มอบความรู้ต่างๆให้ผมได้ลองด้วยนะฮะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ